และพี่แปดเพราะว่าไอจูกับไอเอิร์ธไม่มา
ทุกคนอาจจะสงสัยว่าจูกับเทิดคือใครคือคนในรูปที่จะขึ้นให้ดูต่อไปนะครับ
สนุกหน้าเมื่อวานไงไอโอ๊ตว่ะ
ฮะบริหารราชการไหน
เฮ้ยแต่ถ่ายได้โอ๊ตถ่ายได้ไอโอ๊ตถ่ายได้โอ๊ตลงกลุ่ม
ถ่ายได้
ถ่ายได้โอ๊ตลงกลุ่มด้วยนะนี่ทำหน้าอย่างเงี้ยทำหน้าอย่างเงี้ย
เขียนไม่
ถ่ายดู
โม
ดูได้โอ๊ต ดูได้โอ๊ต
ไอ้โม่มึงได้ถ่ายไปไหม
ถ่ายอะไร
ถ่ายมวยกว่ากู
มาอยู่นี่เนาะ ไม่ต้องถ่ายได้โอ๊ตแบบเนี้ย
ไอ้เพ่งมาดิมึงก็ให้มึงถ่ายแล้วให้เพื่อนมึงอ่ะเข้าเกมไปก็ได้มึงเล่นเกมอะไรอยู่
ต้องถ่ายโอ๊ต
เล่นเกม ตุ๊ดตูมึงก็ถ่ายเพื่อนว่า เข้าเกมอ่ะ ว่าทำอะไรกันอยู่
อีมุ่งเชื่อ
บ้าหรือเปล่าวะชายมึงเป็นโรคอะไรวะมึงถามจริงเหรอ
เป็นไม่เหมือนไอ้สัตว์
เอมองก็
มงใช่หนูตายหนึ่ง
โอ๊ตทำไม